ย้อนกลับไปดูภาวะการซื้อขายในตลาดซะหน่อยครับ เอ๊ะทำไมเคลื่อนไหวในกรอบแคบไปชนแนวต้านสำคัญ 1,400 จุดด้านบนแล้วยืนไม่อยู่ อาการแบบนี้บอกอะไรได้บ้าง แล้วก็บอกตัวช่วยอ่ะ ตัวช่วยอะไร ตัวช่วยก็คือเม็ดเงิน LTF RMF อ่ะนะครับ ตกลงมาไหม จากสถิติช่วงนี้เนี่ยเดือนพฤศจิกายนจะมามากมาน้อยแค่ไหน และหุ้นไหนจะเป็นหุ้นเด่นนะครับ ควรเอาไปทำการบ้านต่อแล้วทยอยเก็บได้ในช่วงนี้บ้าง สดตรงไปที่ท่านนี้เลยครับ ท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ KK Trade คุณธริศาชัยสุนทรโยธินนะครับ คุณธริศาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนา
ช่วยวินิจฉัยอาการของตลาดหุ้นบ้านเราตั้งแต่เปิดจนถึงนาทีนี้ให้ฟังหน่อย อาการแบบนี้เคลื่อนไหวในช่วงแคบๆแบบนี้ชนแนวต้าน
ค่ะ
1,400 จุดข้างบนแล้วยืนไม่อยู่เนี่ย อาการแบบนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับคุณธริศา
ค่ะก็ต้องบอกว่าปัจจัยบวกทางพื้นฐานของเซ็ตตอนช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะทำให้ภาวะตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งวันเช้ารวมถึงตอนนี้ด้วยเนี่ยก็แกว่งตัวใน แกว่งตัวแคบนะคะในแดนบวกแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านที่ระดับ 1,400 ถึง 1,405 จุดซึ่งเป็นค่าเฉลี่ย 25 วันไปได้
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีเรื่องของแรงหนุนเงินทุนเข้ามาซึ่งน่าจะมาจากเงิน LTF RMF ค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึง LTF RMF เนี่ย
ก็ถ้าค่ะ
จากสถิติที่ผ่านมาเดือนพฤศจิกายนแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย จะเข้ามาหนาแน่นแค่ไหนครับคุณธริศา
ค่ะปกติแล้วในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราพบว่ากองทุนในประเทศ จะมีสถานะซื้อสุทธิในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคม รวมๆแล้วก็ 12 ปีภายใน
ครับ
15 ปีเนี่ยมี 12 ปีที่มีสถานะซื้อสุทธิเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายถึงว่ามีสถานะขายสุทธิอยู่แค่ 3 ปีเท่านั้นเอง
ครับ
โดยยอดซื้อสุทธิเฉลี่ยต่อเดือนในเดือนพฤศจิกายนอยู่ประมาณสัก 4.6 พันล้านบาทแล้วก็จะสูงขึ้นในเดือนธันวาคมอยู่ประมาณ 6.2 พันล้านบาทค่ะ
อ๋อเดือน
อันนี้เป็นค่าเฉลี่ย 15 ปีที่ผ่านมา
ปกติเนี่ยถ้ามองย้อนหลังกลับไป 15 ปี มูลค่าการซื้อขายหรือว่าเม็ดเงินลงทุนจากกอง LTF RMF กลุ่มสถาบันเนี่ยระหว่างธันวากับพฤศจิกาธันวาจะหนาแน่นมากกว่าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะธันวาจะอยู่ที่ประมาณสัก 6,200 ล้านแล้วก็ พฤศจิกายนจะอยู่ประมาณสัก 4,600 ล้านค่ะ
ปีนี้ก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยไหมครับคุณธริศา
ใช่ ปีนี้น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันเพราะว่านับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนก็คือจนกระทั่งถึงวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะคะนักลงทุนสถาบันในประเทศเป็นผู้ซื้อสุทธิหลักในตลาดหุ้นไทยรวมกว่าก็ 10,000 ล้านบาทแล้วค่ะส่วนทางกับนักลงทุนต่างชาติที่มีการขายสุทธิออกมาในจำนวนเม็ดเงินใกล้ๆกันก็คือ 10,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณา ในช่วง 6 วันทำการหลังสุดก็คือตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
พบว่ากองทุนในประเทศเนี่ยซื้อสุทธิทุกวันเลย
อืม
รวมกันแล้วก็ 10,000 ล้านบาท
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นจำนวนที่สูงกว่าสถิติที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับก็แสดงว่าปีนี้ก็น่าจะมาตามนัดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะแล้วก็มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ถ้าหากแรงซื้อของกองทุนในประเทศเป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกที่จะช่วยหนุนให้
อืม
ตลาดหุ้นไทยเราปรับตัวขึ้นนะคะหรืออย่างน้อยก็จะช่วยบรรเทาผลกระทบจากแรงขายของนักลงทุนต่างชาติ
อืม
ในกรณีที่อาจจะมีการแพนิคออกมาจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในช่วงปลายปีค่ะ
ครับ ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นเงิน LTF RMF นะครับทีนี้ครับขอมาดูสัญญาณทางเทคนิคหน่อยหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้แหละครับดัชนีขึ้นไปทะลุ 1,400 จุดขึ้นไปอยู่ที่ 1,401.77 จุดทะลุ 1,400 จุดขึ้นไปแล้วเอาจมูกขึ้นไปโผล่หายใจ ฮืดหนึ่งแล้วก็ยืนไม่อยู่นะครับตกลงมาอีกเนี่ยอาการแบบนี้เนี่ยมันบอกอะไรได้บ้างไหมครับคุณธริศา
ก็วันนี้คิดว่าตลาดหุ้นไทยก็คงจะแกว่งตัวแบบนี้แล้วก็ไม่น่าจะทะลุเกิน
อืม
1,405 จุดในระหว่างวันนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกก็คือเนื่องจากว่ามันไม่มีปัจจัยหนุนอะไรหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยได้มีการประกาศผลประกอบการไตรมาส
อืม
3 หรือ 9 เดือนไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
หลักๆแล้วดิฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะไปมุ่งเน้นการดูตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ
อื
ก็คือ GDP Q3 ที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ม ครับพรุ่งนี้บ้านเขาหรือพรุ่งนี้บ้านเราครับ
ก็พรุ่งนี้บ้านเราค่ะก็คือวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายนเนี่ยจะมีการประกาศGDP ไตรมาส 3 ในรอบที่ 2 นะคะ
ครับ
ซึ่งทาง Bloomberg Consensus เนี่ยคาดการไว้ว่าจะเติบโต 2.1% Q on Q ซึ่งดีขึ้นมากกว่าการประกาศในรอบแรกที่เติบโตแค่
อืม
1.5% Q on Q
ครับ
ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตได้แข็งแกร่ง สวนทางกับเศรษฐกิจประเทศอื่นๆในโลกนะคะ
ครับ
จริงๆแล้ว GDP ของสหรัฐครั้งนี้มีความสำคัญมากนะคะสำหรับ
อืม
การตัดสินใจของเฟด เพราะว่าการรายงานGDP จริงๆประกอบปกติแล้วจะมีทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะคะ
ครับ
แต่ในรอบที่3เนี่ยซึ่งจะประกาศเนี่ยมันจะประกาศวันที่ 22 ธันวาคมก็จะไม่ทันการประชุมเฟด
อืม
ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 15-16 ธันวาคม
ครับ
เพราะฉะนั้น GDP รอบนี้ประกอบกับตัวดัชนีตลาดแรงงาน
อ๋อ
ที่จะประกาศในเดือนธันวาคมเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นชุดข้อมูลหลักชุดสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ที่เฟดจะใช้ในการประกอบการตัดสินใจว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่นะคะ
นี่คือไฮไลท์ตัวเลขGDP ของสหรัฐที่จะประกาศพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ชุดสุดท้ายก่อนการประชุม 15-16 ธันวาคมในการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์เลยประจำสัปดาห์นี้นะครับเอาละครับปิดท้ายผมเหลือนาทีสุดท้ายอยากให้คุณธริศาฝากหุ้นเด่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากทาง KK Trade เอาไว้ให้เราไปทำกันบ้านต่ออีกสักหน่อยครับ
ค่ะ วันนี้ทาง KK Trade เราแนะนำตัวหุ้นก็เป็นตัว Bangkok Chain Hospital นะคะ หรือตัวย่อก็คือ BCH ค่ะ
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ
ตัวนี้เด่นยังไงโดนใจ KK Trade ตรงไหนครับ
ก็ถ้าจะดูก็คือเรามองไปเรื่องผลประกอบการระยะยาวของตัว BCH นะคะ หลังจากที่เราเชื่อว่าตัวของ โรงพยาบาล World Medical Center ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เน้นเจาะตลาดลูกค้าระดับบนถนนแจ้งวัฒนะเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในเชิงของรายได้โดยงวด 9 เดือนปี 2518 เนี่ยรายได้เติบโตเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนประมาณ 33% ค่ะ จากจำนวนผู้ป่วยนอกหรือ OPD เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ระดับที่ 200 รายต่อวันจากปีที่แล้วอยู่ที่ 150 รายต่อวัน เพราะฉะนั้นในปีนี้จากการคาดการณ์ของเราเนี่ยคิดว่ารายได้ของ World Medical Center น่าจะแตะระดับ 300 ล้านบาท เพิ่มจากปีที่แล้วที่ 200 ล้านบาทนะคะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้ตัวของ World Medical Center น่าจะถึงจุดคุ้มทุนได้ในเชิงของ EBITDA ตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปีหน้าเป็นต้นไป แล้วก็จะมีกำไรสุทธิ
ครับ
ได้ตั้งแต่ปี 2561 ฉะนั้นถ้าหากดูระยะยาวแบบนี้แล้ว ดูราคาหุ้นซึ่งเราวิธีการพิจารณามูลค่าเหมาะสม เราจะดูจาก เรียกว่า discount cash flow กลับมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะพบว่าราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าเหมาะสมที่ทาง KK Trade ประเมินไว้ที่ 10 บาทค่ะ จึงแนะนำซื้อลงทุนสำหรับตัวของ
ครับ
BCH ค่ะ
หรือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ BCH นะครับราคาที่เหมาะสมคือเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 10 บาทค่ะ
10 บาทเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยทยอยซื้อสะสมได้บ้างแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาหุ้น BCH ดีดตัวค่อนข้างแรงมากนะคะ
ครับ
ขึ้นมา 11% ปิดที่ระดับ 8 บาท 10 ตังค์วันนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ลงมายืนทรงตัวอยู่ ก็อาจจะดูเป็นช่วงระยะสัปดาห์ก็ได้ค่ะว่า
ครับ
โอกาสของทางเทคนิคเนี่ยโอกาสที่ราคาหุ้นอาจจะพักตัวระยะสั้นมีแน่นอนนะคะ
ครับ
เราก็เลยอยากจะขอแนะนำในเชิงของเทคนิคไว้ด้วย ก็คือประเมินแนวรับไว้ที่ 8 บาทหรือ 7 บาท 50 นะคะ ส่วนแนวต้านระยะสัปดาห์ก็อยู่ประมาณ 8 บาท 50 เพราะฉะนั้นหากเทียบจากตรงนี้ไปเนี่ยถ้านักลงทุนระยะยาวไม่ได้สนใจเรื่องของทางเทคนิคก็สามารถซื้อสะสมได้
ครับ
แต่หากเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็อาจจะดูทาง เฟดด้วยแล้วก็ดูปัจจัยทางเทคนิคประกอบค่ะ
ครับ ถ้าระยะยาวก็ซื้อสะสมได้เลยถ้าระยะสั้นๆอาจจะรอลงมาถึงแนวรับสำคัญประมาณ 7 บาท 50 สตางค์ก่อนแล้วค่อยเข้าซื้อหุ้นของ BCH หรือว่าบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนหรือเกษมราษฎร์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เล่นสั้นก็ได้เล่นยาวก็ดีนะครับสำหรับ BCH นะครับราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ10
ค่ะ
บาทนะครับเหลือนาทีสุดท้ายจะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนรายย่อยจากใจ
ค่ะ
KK Trade เชิญครับคุณธริศา
ค่ะ KK Trade เราตอนนี้ก็มีบริการเรื่องของเครื่องมือการลงทุนที่น่าสนใจที่ทางนักลงทุนสามารถนำไปใช้ประกอบการพิจารณาการลงทุนได้ ของเราที่จะมีเด่นๆ ก็จะมีตัว Stock Rating แล้วก็ DW Rating นะคะ อยากจะให้ท่านนักลงทุนลองเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของเราที่ www.kktrade.co.th นะคะ อันนี้ก็จะสามารถเข้าไปลองใช้ Free Trial 15 วันจากบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
ใช้ฟรีลองใช้ฟรี15วันได้ด้วยนะครับดีครับดีครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณธริศาครับ
ใช่ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะยุทธนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธริศาชัยสุนทรโยธินผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ KK Trade นะครับคุณผู้ฟังครับขอเชิญร่วมตะลุยดินแดนอนาคตไปกับก๊อตจิและผองเพื่อนในงานก๊อตจิ The Adventure World ในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนนี้อาทิตย์ 29 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปณชั้น 1 เซ็นทรัลเวิลด์นะครับภายในงานพบกับความสนุกที่ก๊อตจิเตรียมมามอบให้กับน้องๆหนูๆตลอดทั้งวันเลยร่วม Meet and Greet และสนุกกับ live show จากก๊อตจิและผองเพื่อนทั้งมาวินแพรรี่บีอาร์เทราดร.ไรและโรเช่พร้อมถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดนะครับอย่าลืมนะครับก๊อตจิ The Adventure World อาทิตย์ 29 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปณชั้น 1 เซ็นทรัลเวิลด์นะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะครับก๊อตจิ The Adventure ได้เลยนะครับส่วนช่วงนี้ครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน